ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม ASTRONEER ใน อี พี ที่สองแล้วนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ไปเล่นนอกรอบมา คือจริงๆมันไม่ได้เล่นนอกรอบเว้ย ผมน่ะอัดละ <laughs> คือยังหัวเราะตัวเองอยู่ คือเมื่อตะกี้เนี่ยเพิ่งเสร็จเสร็จเสร็จแบบเพิ่งเสร็จแบบร้อนๆเลย เออ คือจะพูดว่ายังไงดีอ่ะ คือผมเนี่ยได้เล่นแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอัดไปละ อ่า คิดว่าตัวเองอัดไปละ ก็ลงไปสำรวจถ้ำนิดหน่อยเพื่อจะหาซิงค์ อ่า กับหาแคลร์ที่เป็นดินเหนียวนะ เพื่อจะเอามาทำสองอย่างนี้ ก็คือ drill mod กับ boost mod อ่า boost mod เนี่ยมันต้องใช้ซิงค์นะ ถ้าจะไม่ผิด ส่วน drill mod เนี่ยมันใช้เซรามิก ซึ่งหลอมมาจากแคลร์ อืม ใช่ แล้วผมมารู้ตัวเอาตอนที่กำลังจะปิดคลิป ก็กดหยุดอัดไง กดหยุดอัดปุ๊บ เฮ้ย ทำไมมันขึ้นเหมือนกับมันอัดวะ ลองดูดีๆ อ้าว ไม่ได้อัดอยู่หรือวะ <laughs> ผมพูดคนเดียวจะชั่วโมงกว่า เออ โอเค เอาเป็นว่าจาก part ที่แล้วเนี่ย ผมได้ไปเจอ อุ้ย จาก part ที่แล้วเนี่ย ผมได้ไปเจอต้นนี้มานะ มันเป็นต้นอะไรไม่รู้ แต่พอเข้าใกล้มันจะดีด ดีด ดีด เอ้ย แต่ดูเหมือนว่าเลือดจะลดนิดหน่อยด้วยนะ ส่วนต้นนี้เนี่ย ตอนที่อยู่ในถ้ำเนี่ยมันจะปล่อยแก๊สพิษออกมานะ แต่พอว่ายังไงดีอะ พอออกมาข้างนอกเนี่ย มันจะปล่อยก๊าซน่าจะออกซิเจน ส่วนต้นนี้จะเมื่อพังเขาเรียกอะไร เมื่อถอนรากมันเนี่ย มันจะระเบิดนะ ผมก็อุ้ย ผมก็เอาต้นมันมาตั้งเอาไว้ อ่า เพื่อใช้ประโยชน์ได้ และภารกิจสร้างรถ เออเดี๋ยวนี้ ภารกิจสร้างรถแทรกเตอร์ ผมก็ทำเสร็จแล้ว แล้วก็กังหันเนี่ยไปเจอตรงนู้น ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหน จำไม่ได้ละ ไปเจอมา มันใช้ดีกว่า ตอนแรกเนี่ยผมเอาอะไรนะ ไอ้ ไอ้เครื่องผลิตไฟฟ้าน่ะ มาตั้งเอาไว้ข้างหน้า แล้วก็ใช้ small battery ไว้เก็บประจุ อืม แล้วก็ขับไปเรื่อยๆก็มาเจอกับเจ้าสิ่งนี้ ก็คือ Medium Wind Turbine เอ่อ กังหันลม ขนาดกลาง โอเค แล้ว ใช่ใช่ผมเนี่ยก็ part ที่แล้วผมก็ได้ขุดหลุมตรงนี้ไว้เพื่อจะใส่ทรัพยากร เพราะว่ามันค่อนข้างจะรกนิดนึง นะ ติเตอร์ นี่ได้จากการทำ quest เสร็จนะครับ เอาล่ะไปดูต่อ แล้วก็ผมเนี่ย นะ พอได้ clay ปุ๊บ ผมก็เอามาเผาเป็นเซรามิก และอลูมิเนียมเนี่ยได้มาจาก netherite อ่า ส่วน zinc นี่ก็ได้จาก sphalerite ผมขอเรียกว่า sapphire ก็แล้วกัน มันเรียกง่ายกว่า ใช่ ส่วนเจ้าเครื่องนี้เนี่ยโซเซนติฟอก ไม่น่าจะอ่านถูกหรอก เออผมเนี่ยได้มาจาก quest ถ้าจำไม่ผิดผมทำ quest อะไรนะ น่าจะ quest ขุดเจาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็น quest เนี่ย ไอ สร้างสองอย่างเนี่ย drill mod กับ boost mod เนี่ย ก็เลยได้เป็น นี่มา ไอ้ส่วนไอ้นี่เนี่ย ก็คือใส่โซเข้าไป ใส่เนี่ย อะไรนะ ใส่เนี่ยเขาเรียกว่า small canister ที่มีโซอยู่เต็มเนี่ย ใส่เข้าไป แล้วมันจะสามารถสร้างทรัพยากรอื่นๆได้ โอเค มีอะไรอีก Mirror มา จากการที่ผมลง จะพูดว่าลงดันเขาเรียกอะไรนะ ลงถ้ำอ่า จากการที่ผมลงถ้ำเนี่ยผมไปเจอแร่ควอตซ์ด้วย ผมก็เลยเอาลองเอามาเผา ปรากฏว่ามันได้ glass มา อืม มีอะไรอีก มีอะไรอีกจาก part ที่แล้ว เอ แค่นี้อ่ะ อืม น่าจะแค่นี้นะครับ ก็ ใน part นี้เนี่ย มันมีอยู่ quest หนึ่งเว้ย ก็คือ quest นี้ อ่า Light in the distance นะ มันบอกว่า discover a gateway chamber เอ่อ ผมคิดว่ามันอยู่ตรงนี้ จุดสีม่วงๆ ซึ่งผมคิดว่าผมจะเอาแทรกเตอร์เนี่ยขับไป เอาละ เดี๋ยวรอช้าครับ ไปเลยดีกว่า โอเค อยู่ทางด้านนี้นะ <laughs> ผมว่าผมสร้างไอ้ เขาเรียกอะไรนะ เทเลอร์อีกอันดีกว่า เผื่อบางทีมาเจออะไรอย่างนี้ไง เอาละ ขับกลับไป อุ๊ย ชนอะไร อ๋อ โอเค จอดไว้ อืม รู้สึกว่า เทเลอร์จะสร้างอลูมิเนียมกับ compound อลูมิเนียมหนึ่ง compound หนึ่ง compound เก็บมา อลูมิเนียม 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 อลูมิเนียมเก็บมา กดสร้างครับ โอเค ส่วนเทเลอร์เสร็จแล้ว นอนนี่ อุ้ย โอเค แล้วก็ unpack เลย <laughs> อ้าว เชื่อมต่อไม่ได้เหรอ ไม่เชื่อมต่อได้สองอันเองเหรอ อ๋อ มันเชื่อมต่อได้สองอันใช่ปะ หรือว่าไม่ใช่ อืม ขอลองอีกทีสิ โอเค อ้าว <laughs> ได้นี่หว่า โอเค มาเก็บเจ้าสิ่งนี้ โอเค รีเสิร์ชนะ ตั้งเอาไว้ แล้วก็ขับพาไปส่ง โอเค มีกังหันลมนี่ก็ดีเหมือนกันนะ ผมคิดว่า เพราะว่าลมมันพัดเรื่อยๆไง แต่ผมสงสัยว่าไอ้เจ้านี่เนี่ย ตั้งได้ปะ ตรงนี้ ตั้งได้นะ ก็เอากังหันมาตั้งไว้ตรงนี้ ส่วนเจ้านี่ก็เอามาใส่ไว้ โอเค อืม ก็จะได้ ก็จะเก็บทรัพยากรได้มากขึ้นนะ เอาละ ซิ่งกันต่อ ทางไหนแล้ววะ ทางด้านนี้ โอ้ เสาแสงละ คุณผู้ชม ผมว่าเป้าหมายของเราเนี่ยน่าจะเป็น ใช่ใช่ตรงนี้ ภารกิจเสาแสงเสร็จสิ้น ขอดูซิมีทรัพยากรอะไรน่าสนใจบ้าง อืม พูดได้ปะ อะไรเนี่ย เคเบิลปลั๊ก เอาไปเสียบกับอะไร เฮ้ยมีมีสามเสาวะ แสดงว่ามันต้องเสียบด้วยอะไรสามอย่าง โหตกลงไปนี่คือตายแน่นอน โอเค ตอนนี้ รถรถอยู่ไหน รถอยู่ทางด้านนี้ โอเค ตอนนี้เจอเสาแสงแล้ว ดูภารกิจสิ ภารกิจที่เสร็จแล้ว โอเค มีภารกิจมาใหม่ Well that activate a gateway chamber find a way to power ค้นหา หาหนทางที่จะใส่พลังงานเข้าไป ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ ตอนนี้ก็ขับกลับบ้านก่อน เฮ้ยบ้าน บ้านกลับทางไหนวะ อ๋อ ทางโน้น ก็ยังดีที่ไม่ลืม ขับไป ตรงนี้นี่ขุดซะลึกเลย หลุมทรัพยากรอยู่ตรงนี้ โอเค เก็บทรัพยากรครับ มันเป็นการเก็บจริงๆนะให้ไม่ได้เป็นการทิ้ง โอเค ดูเหมือนว่าผมต้องสร้าง อันนี้เพิ่มว่ะ small generator ไม่ใช่ small canister ต้องใช้เรซิน อ่า สร้างสัก สองอันแล้วกัน หนึ่ง สอง พอหรือเปล่าวะ โอเค สองอันก็น่าจะพอละ เยอะกว่านี้เนี่ย ไม่ไหว โอเค โอเค เติม ส่วนไอ้เต้าวูดมอนเนี่ย ผมขอเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกัน อืม วูดมอดเก็บไว้ ทิ้งไป ทิ้งไป อะไรเนี่ย small generator ผมว่า ไม่สำคัญแล้วมั้ง ทิ้งไปแล้วกัน มันอย่าเรียกว่าทิ้งดิ ตั้งเอาไว้อ่ะใช่ <laughs> ตั้งเอาไว้แล้วกัน เรียกว่าทิ้งเนี่ยมันดูไร้ค่า ดูไร้ค่าเกินไป โอเค เอาละก็ ไปดูภารกิจสักนิด เพราะเสร็จแล้ว โอเค Mission Log มันบอกว่า arm yourself print and auto arm unlock อืม นี่ต้องไปทำในถ้ำนะ มันจะมีอะไรนะ รูปทรงพีระมิด ใช่ต้องไป ทำ ในเมื่อมันต้องไปทำ สิ่งนี้ก็ยังจำเป็นอยู่ โอเค ไหนดูซิ Auto Arm ใช่ปะน่าจะอยู่ช่องนี้ เจอละ พันห้าร้อย อลูมิเนียมหนึ่ง กาไฟ มีพอดี ไหนดูซิ ในนี้หรือเปล่า Arm yourself Auto Arm Auto Arm เจอละ กาไฟหนึ่ง อลูมิเนียมหนึ่ง กาไฟ ออกมา กาไฟหนึ่ง แล้วก็อลูมิเนียมทางด้านนี้ อลูมิเนียม เอ้า มันกดไปเก็บซะงั้น ก็ small printer เนี่ย ผมตั้งเอาไว้ตรงนี้ เลยก็แล้วกัน โอเค ดันปริ้นทางผิดซะงั้น ช่างมันได้ โอเค quest เสร็จละ รับมา อะไร Medium Shader ตั้งเอาไว้ก่อน อย่างเดียวเหรอ ไหนดูดิ มันคือ มันคืออย่าง อ๋อ รู้แล้ว มันคือ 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 มันคือเครื่องอะไรนะ scrap เออ อะไร scrap อะไรสักอย่างนี่แหละ ภารกิจของไอ้เจ้า แขนกลคนแปรธาตุเนี่ย ก็คือเก็บเกี่ยวทรัพยากรนะ เดี๋ยวดูซิ ข้างในแล้วเนี่ย Auto Arm Turn on โอเค แล้วก็ เอ่อ จากที่ผมอ่านนะ มันบอกว่า อารมณ์ประมาณว่ามันเคลื่อนย้ายสิ่งของอัตโนมัติเหรอ ไหนดูดิ เอ่อ ดูด อืม ไหน ตั้งเอาไว้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผิด ผิดอันละ ตั้งเอาไว้ หืม เออว่ะ มันใช้งานยังไงวะเนี่ย อืม อ่ะ แล้ว ยังไง อ่า แล้วยังไงเหรอ ได้ยังไงต่อ เออ อันนี้ยังไงต่อ อืม คือคือ ยังงงๆอยู่นะ เอา ดันไม่ทำงานแล้วงั้น เข้าใจว่ามันใช้พลังงานแต่ เอยเดี๋ยวลองดูสิ เผื่อจะเอามาใช้ประโยชน์ได้นะ ไม่ต้องไปชี้ โอเค แล้วมันเสียไปด้วยอะไรเนี่ย ใช่ โทษทีคุณผู้ชม ผมไม่เข้าใจการทำงานของมันนะ เออช่างมาแล้ว ถือว่าได้ทำภารกิจแล้ว โอเค Auto Arm เอาออกมา ใช่ดูเหมือนว่าผมจะไม่เข้าใจจริงๆ เอ้า อ๋อ ไอพวกแร่ต่างๆเนี่ย สแกนได้ด้วยนะ โอเค ไหนดูสิว่ายังไงต่อ อืม ยกไว้แล้ว อืม จากสถานการณ์ ผมคิดว่าผมน่าจะ มีทางออกสำหรับสิ่งนี้ หรือไม่ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เอาเป็นว่า ภารกิจก็เสร็จแล้วนะ ได้มา ได้อะไรมา ได้อะไรมาเนี่ย อ่า แล้ว Extend Platform มันคืออะไร Base building item ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรคุณผู้ชม ก็ เอาเป็นว่า ในส่วนของ part นี้เนี่ย ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับ part หน้าเนี่ยผมคิดว่าผมจะไปปลดล็อก พีระมิดนั่นในถ้ำนะ ผมคิดว่า เออ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย